วันนี้ผมมาพาทุกคนชมคอนโด The Base นะครับ เดี๋ยวเรามาดู sales gallery กันนะครับ และเดี๋ยวผมจะพาไปชมห้องตัวอย่างตามผมเข้ามาเลยครับ ครับผมเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้โครงสร้างของตึกนะครับ ตึกจะมีทั้งหมดอยู่ 31 ชั้นนะครับ แล้วก็จะมีสระว่ายน้ำชั้น 5 นะครับ 1-5 นี้จะเป็นลานจอดรถนะครับ ติดกับเซ็นทรัลเฟสติวัลนะครับ มีทั้งหมด 600 ยูนิตนะครับ เป็นส่วนหนึ่งของโครงการแสนสิรินะครับ ซึ่งเป็นโครงการที่มั่งคั่งที่สุดของประเทศไทยนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับ อันนี้คือเดี๋ยวผมมาพาชมรอบๆนะครับ ของเรานะครับจะมีอยู่2 type นะครับ คือ one bedroom กับ two bedroom นะครับ เดี๋ยวผมจะเชิญทุกท่านไปดูห้องตัวอย่างกันนะครับ ตามผมมาเลยครับ ตัวนี้จะเป็น sales gallery นะครับ ซึ่งทุกคนนะครับสามารถเข้ามานั่งได้หรือถามเซลล์ได้นะครับ ห้องแรกนะครับผมจะพาทุกท่านไปดูนะครับ type one นะครับ type one จะมีทั้งหมดอยู่ 33.5 ถึง 34.5 square meter นะครับ ตามผมเข้ามานะครับ เปิดประตูเข้ามานะครับ โซนนี้นะครับจะเป็นโซนครัวทั้งหมดนะครับ ซึ่งอันนี้รวมเฟอร์นิเจอร์ทั้งหมดยกเว้นตู้เย็นนะครับ สำหรับ เราสามารถเปิดแล้วก็ใส่ของได้เต็มทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็มีอ่างล้างจานนะครับ มีเตาแก๊สไฟฟ้าเครื่องซักผ้านะครับ ตามผมมานะครับมุมนี้นะครับก็จะเป็นมุมนั่งเล่นนะครับ สามารถอ่านหนังสือได้นะครับ หรือสามารถนั่งทำงานได้ เช่นเดียวกันนะครับ รวมถึงดูทีวีนะครับ มุมทำงานก็จะเป็นมุมนี้นะครับ ถ้าเป็นชั้นสูงที่สุดนะครับทุกท่านก็จะได้เห็นวิวที่สวยนะครับ อันนี้เป็นโซนข้างนอกนะครับ แถมอีกนิดนึงนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนกินข้าวนะครับ เพื่อนๆสามารถกินข้าวกับแฟนนะครับ หรือกินข้าวกับครอบครัวและดูทีวีไปได้ด้วยนะครับ ทีนี้เราพอมาดูห้องนะครับ อันนี้จะเป็นห้องนอนนะครับ ก็จะมีเตียงนะครับ มีแอร์นะครับ แล้วก็ตู้เสื้อผ้า อันนี้ที่แถมให้นะครับ สามารถตกแต่งได้ตามใจชอบนะครับ แล้วก็ห้องน้ำนะครับ จะเป็นห้องน้ำโซนเปียกและโซนแห้งนะครับ ก็ถือว่าห้องน้ำกว้างขวางทีเดียวนะครับ สามารถใช้งานร่วมกัน2คนนะครับ บางคนอาจจะมีลูกนะครับ สามารถเอาลูกมาอาบน้ำได้ด้วยนะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นห้อง one bedroom นะครับ ทีนี้เราไปดู type 2 นะครับ type 2 จะ มีความกว้างอยู่ที่ 54.25 square meter นะครับ ซึ่งตรงเนี้ยผมอยากจะพาทุกท่านเข้ามาดูนะครับ ห้องนี้ก็จะเป็นห้องใหญ่นะครับ เปิดมาเจอโต๊ะกินข้าวเลยนะครับ สามารถนั่งได้ 4 คนหรือเพื่อนๆจะเพิ่มก็ได้นะครับ มุมนี้นะครับก็จะเป็นมุมทำครัวนะครับ สิ่งที่แถมให้ก็คือซิงค์น้ำนะครับ แล้วก็เฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างนะครับ รวมถึงเตาแก๊สด้วยนะครับ สามารถหิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยนะครับ หลังห้องครัวนะครับ ก็จะเป็นห้องน้ำเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ความกว้างเท่าเดียวกันเลยนะครับ ก็จะเป็นโซนเปียกและโซนแห้งนะครับ ข้างห้องน้ำนะครับ ก็จะเป็นห้องนอนห้องที่1นะครับ ถือว่าสวยมากเลยนะครับ คือว่าเราคิดดูจินตนาการดูนะครับ วันนี้เรารับแสงอรุณตอนเช้านะครับ เปิดหน้าต่างมานะครับ ก็สามารถเห็นวิวทิวทัศน์นะครับ อันนี้ถือว่าเป็นห้องที่สุดยอดที่สุดนะครับ แล้วก็มีตู้เสื้อผ้าอยู่หนึ่งตู้นะครับ สามารถใช้ได้นะครับ แล้วก็พามาชมอีกห้องหนึ่งนะครับ ก็จะมีห้องน้ำเช่นเดียวกันนะครับ ห้องน้ำเปิดประตูเข้ามาจะอยู่ทางด้านขวามือนะครับ ส่วนทางด้านซ้ายก็จะเป็นห้องนอน ตรงนี้ก็จะเห็นวิวเช่นเดียวกันนะครับ ห้องนี้จะกว้างกว่าห้องแรกนะครับ แล้วก็จะมีตู้เสื้อผ้านะครับ มีกระจกนะครับ สามารถแต่งตัวนะครับ อาจจะเป็นห้องนอนครอบครัวก็ได้ อีกห้องหนึ่งอาจจะเป็นห้องรับแขกนะครับ หรือว่ารับแขกทั่วไป หรือว่าเป็นห้องนอนคุณลุงก็ได้นะครับ แล้วโซนนี้นะครับที่พลาดไม่ได้เลยนะครับสำหรับคอนโดนะครับเพื่อนๆเราต้องมีมุมที่ดูทีวีนะครับหรือมุมพักผ่อนได้นะครับ ซึ่งสไตล์การแต่งห้องนี้ก็จะเป็นสไตล์สแกนดิเนเวียนนะครับ อันนี้คือภาพรวมทั้งหมดของคอนโดนี้เพื่อนๆชอบไหมครับ ถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดถูกใจกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็สามารถเข้ามาติดต่อของทางเราได้เลยครับ
อือฮึ
สำหรับวันนี้ก็ ขอพาทุกท่านนะครับชม Type 1 กับ Type 2เพียงเท่านี้ครับ แล้วเจอกันครับ
เดอะเบสแสนสิริค่ะ
ย้ำนะครับ The Base แสนสิรินะครับ เพื่อนๆอย่าลืมติดตามพวกเรานะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจหรืออยากชมห้องตัวอย่างนะครับ contact หรือ inbox เข้ามาได้เลยครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ